สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1 นะครับเนาะ วันที่ 1 ตุลาครับ วันที่ 1 ตุลาครับ ครับ เพิ่งได้ส่งมาครับ สำหรับตัวเลขของหลานสาวเมืองเกาหลีครับ เลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ ครับ เพิ่งได้ส่งมาก็คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะครับ เพราะว่าก็เหลือเวลาหลายชั่วโมงอยู่ครับ หาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับ ครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ มาเบิ่งชุดนี้ก่อนครับ ก็สิเบิ่งไปหน่อยๆก่อนครับ ชุดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดวันที่ 16ล่ะครับ งวดวันที่ 16 ก็ทางเมืองเกาหลีหลานสาวทางเจ๊ลำไยพุ้นล่ะครับ เพิ่นให้มาก็มีบนล่างเนาะครับเนาะครับ บนเพิ่นให้ไป 1 กับ 4 ครับ บน 1 กับ 4 ครับ จับคู่มาก็ 46 40 91 15 14 ครับ ก็หลุดเนาะครับเนาะครับ สำหรับล่างครับ มันไปขึ้นบนครับ เพิ่นให้ 6 ครับ เลขวิ่งของเพิ่นนี่บ่หลุดบ่พลาดจักเทื่อล่ะครับ ที่ผมเบิ่งมาอยู่นี่เนาะครับเนาะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะติดตามมาเรื่อยๆครับ สำหรับตัวเลขของเมืองนอกครับ เมืองเกาหลีของหลานสาวล่ะครับ ก็สำหรับล่างเพิ่นให้มา 6 ตัวเดียวครับ จับคู่มาก็ 65 67 69 ครับ เลขที่ออกก็มันไปออกบนครับ เป็น 2 เป็น 662 ครับ เลขบนเนาะครับเนาะครับ ก็หลุดไปครับ ล่างเป็นบนนะครับ ของเพิ่นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ เอา บ่เว้าหลายยายห่างแล้วครับ ย่านพี่น้อง FC ก็หงุดหงิดครับ ครับ มาแล้วครับ มาฮอดแล้วครับ ทางช่องเชียงยามายามใดก็สิลงยามนั้นแหละครับ หลังเลขออกก็อาจสิลงให้ครับ <laughs> ก็เว้านัวหัวม่วนนะครับเนาะครับ ครับ สำหรับเลขเมืองนอกงวดวันที่ 1 ตุลาครับ 67 เนาะครับเนาะ พ.ศ. ครับ เลขเมืองนอกล่ะครับ เมืองเกาหลีเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นช่องแท้นะครับเด้อครับ เมืองนอกครับ เลขเมืองนอกครับ เลขเมืองนอกมาฮอดแล้วครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ เมืองนอกครับ เกาหลีล่ะครับ วงเล็บเนาะครับเนาะครับ ครับ งวดวันที่ 1 ครับ วันที่ 1 ตุลา 67 ตุลาคม 2567 ล่ะครับ เอา ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มีบนล่างครับ มาบนล่าง เลขธูปเพิ่นก็มาให้ครับ ชุดนี้ครับ งวดนี้เลขธูปมาพร้อมครับ สำหรับตัวเลขลิกครับ สำหรับบนครับ บน บนก็มี 4 กับ 7 ครับ ไป 4 กับ 7 4 กับ 7 นะครับเด้อครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นครับ จับคู่ก็มี 40 40 47 47 48 47 48 ก็มีอยู่ห้าคู่ มีอยู่ห้าคู่ 17 นะครับ 17 17 8 78 ครับ อันนี้สำหรับบนครับ สำหรับล่างที่นี่ครับ ล่าง ล่าง เลขน้อยๆ ปล่อยเลย มี 1 ตัวเดียวครับ 1 ตัวเดียวครับ 1 ตัวเดียว ไปที่ 1 ตัวเดียว ครับ 1 ตัวเดียว จับคู่สี่คู่ครับ บัดนี้ มีอยู่สี่คู่ด้วยกันครับ มี 21 21 51 51 แล้วก็ 61 ครับ 61 61 61 71 ครับ 1 อย่างเดียวครับ 1 อย่างเดียว มา 1 เนาะครับเนาะ ครับ งามครับ สำหรับ 1 เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ก็สามตัวที่นี่ เลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัวมีอยู่สามหาง สอง สามหางครับ เลขสามตัวเพิ่นไปที่ 7 704 กับ 404 ครับ 404 471 อันนี้เป็นเลขสามตัวครับ ของหลานสาวเมืองนอกเด้อครับเด้อครับ ก็มีเลขธูปพร้อมครับ ตอนนี้ครับ ชุดนี้มีเลขธูปนำครับ เลขธูปเด้อครับเด้อ ครับ เอาไปโชคไปหมาน ไปร่ำไปรวยครับ เลขธูป เลขธูปเพิ่นสิให้มาตัว 043 ครับ 043 จับเลนเอาครับ 04 03 ก็มาตัวเดียวกันครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นนะครับเด้อครับ เลขเพิ่นหลายตัวเพิ่นก็หาว่าตัวกลมก็มีครับ ขอโทษขออภัยครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะครับ เลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ เมืองเกาหลีครับ วงเล็บเกาหลีนี่แหละครับ งวดวันที่ 1 ครับ วันที่ 1 1 อย่างเดียวครับมื้อนี้ บนล่าง มีบนมีล่าง ครับ สำหรับตัวกลมบนครับ เพิ่นเด่นไปที่ 40 แล้วก็ 47 สองตัว สองตัวบนครับ 40 47 ครับ สำหรับล่างครับ เพิ่นกลมเด่นไปที่ กลมเด่นไปที่ ตัวใดล่ะ ตัวไหนเนาะครับ เอา นี่ของแท้นะครับเด้อครับ เลขเมืองนอกของแท้ครับ ของจริงครับ จากช่องเชียงยาพาเลาะครับ ช่องจริง ช่องปลอมก็หลายครับ ซุมื้อนี้ จักเป็นจั่งใดเอาโลดประเทศไทยเนาะครับเนาะ ครับ เอา ก็มี 61 ครับ เพิ่นกลมมาให้ทางล่างครับ ล่างกลมเด่นไปที่ 61 71 สองกลมครับ อันนี้สำหรับเลขธูปนะครับเด้อครับ เอาไปจับเล่นเอาครับ เลขธูปครับ สามตัวที่นี่ สามตัวเพิ่นกลมเด่นไปที่ 704 เลขสามตัวนะครับเด้อ 704 แล้วก็ 404 404 ครับ ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นครับ เอาครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เวลาหลายๆ ครับ เวลาก็คือสิมีทันหลายอยู่ดอกครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางครับ ครับ ชุดนี้เป็นเลขเมืองนอกเมืองเกาหลีเหรอครับ เลขหลานสาวเนาะครับเนาะ ทางเจ๊ลำไยพุ้นล่ะเพิ่นส่งมาครับ ก็งวดวันที่ 1 แหละครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2767 แหละครับ ก็บนครับ มีบนมีล่างครับ บนเพิ่นให้มาห้าคู่ครับ กลมเด่นไปสองคู่ครับ สำหรับบนเพิ่นก็ให้ไปที่ 40 47 48 18 78 แหละครับ กลมเด่นก็ 40 47 เนาะครับเนาะครับ สำหรับล่างเพิ่นให้มาหนึ่งตัวเดียวครับ หนึ่งตัวเดียวครับ ก็มี 21 51 61 71 แหละครับ มีสี่คู่ครับ มีสี่คู่ ตัวเลขงามๆ ครับ เอามาต้อนมาฝาก FC เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เป็นเศรษฐีครับ วันนี้ครับ 3 โมงครึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ